Hot นั่นเนี่ยมัน Busy นะมัม
Did you? Yeah.
Very very busy. ดีจ้า จะออกไปสั่งอาหารมากินกันจ้ะ อาหารจอยก็จะเอา fish and chips น้องไมค์กับแอนดี้เพิ่งมาถึงจ้ะนะ แอนดี้ไม่เอา น้องไมค์เอาเบอร์เกอร์แบบเล็กจ้ะ จอยจะเอา fish and chips กับย่าจ้ะนะ มาละ ออกมารอย่า ขับรถออกไปหน้าบ้านเนี่ยจ้ะ เดินไปเพิ่งอาบน้ำเสร็จ ถ้าเดินไปแล้วมันจะร้อนไงเพื่อนๆนะ ก็เลยแบบไอ้นี่ ขับรถไปเอาจ้ะ แล้วก็จะมานั่งกินข้างนอกเนี่ยแหละจ้ะ แดดร้อนมากเพื่อนๆ วันนี้เดินทั้งวันจ้ะ เดินทั้งวัน เดินกับย่าทั้งวัน จนถึงณเวลานี้จ้ะ เตียงก็คุยกันจ้ะ
See you later.
See you.
Yeah, whatever.
Okay, see you soon. Bye. Bye จ้ะ See you. You sure you no one nothing Andy?
No, I'm all right, love.
Yeah. Ron, yeah?
Nice.
Mm-hmm. Okay.
Right, I'll see you later on.
Yeah.
Okay.
Won't be long.
See you, bye. See you. ก็ต้องไปสั่งเสร็จก็นั่งรอจ้ะ พี่แอนดี้ไม่เอา น้องไมค์เอาอยู่จ้ะ เพิ่งขับรถมาถึงจ้ะ นี่บ้านหลังนี้ที่ว่า จอยไอ้นี่ จอยเข้าไปดูพวกแอปเปิลจ้ะนะ แอปเปิลก็อยู่ข้างหน้าเนี่ยจ้ะ ออกไม่ไกลจากบ้านย่าจะเดินประมาณ 5 นาทีจ้ะนะไปกลับก็ 10 นาที
No dog now. Sheep.
No, they going inside now.
Mm.
ตรงนี้ จ้ะ
Just if you go on the road.
ฟาร์มแอปเปิลฟาร์มจ้ะเนี่ยจ้ะที่เขาเปิดรั้วไว้นี่สิจอยเข้าไปจ้ะ
Not need it if you sat outside.
I don't know. You got one in car, Mom.
I'll take it just in case.
Yeah, one in car. I no need to go, but I will pay it. ข้างในนี่จ้ะ เป็นทั้งร้านอาหาร เป็นทั้งแคมปิ้งจ้ะ caravan site จ้ะ
Where you going?
นี่จ้ะ คนเขาก็มาพักกันเต็มได้ยินเสียงคนไหมเขามาพักกันจ้ะ เป็น caravan site สั่งแล้วจ้ะ นั่งแล้ว You right, Mom?
Yeah, fine.
Are you say hello everybody?
Yeah, say hello, yeah.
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 Yeah. นี่จ้ะ ร้านอาหาร
This that, inside there, that's the restaurant.
The way we went นั่น Mum
Yeah.
Canadian
Yeah.
Farm
Yeah.
อาหารจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะวิวก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะบรรยากาศ เราเช่าได้ไม่รู้วันเท่าไหร่ วันละเท่าไหร่จอยไม่รู้นะ คืนละเท่าไหร่ไม่รู้จ้ะ ต้องเข้าไปดูในเว็บไซต์จ้ะ ย่า นั่งรอกันลูกสะใภ้ก็นั่งกับพื้นจะร้อน หลบนั่นหรอไม่ร้อน You not hot, Mom?
Hmm?
You not hot?
No, I'm okay. Yeah.
ย่าดื่มน้ำจะ water you drink water ด้วยนี่ Mom?
Yeah. <laughs>
Yeah, water จ้ะ ดื่ม
Just white water.
Yeah. โอ้บรรยากาศดีมากเลยเพื่อนๆเอ้ย อยากให้มานั่งอยู่ด้วยกันจังเลย หอมอาหารจ้ะนะเพื่อนๆเอ้ย นั่งรอกันเถอะจ้ะ คอยกิน อยู่ตรงเนี้ยจ้ะ <laughs> นะร้อนตรงนั้นอะไม่ไหว ไม่นั่งด้วยหรอกหน้าจอยดำทั้งวันนะพาจอยไปตากแดดดูซะ หน้าดำใหญ่เลย ทาครีมกันแดดก็ทาแล้ว แต่หน้าก็ยังดำอยู่จ้ะนะ หมวกใส่ไม่ได้จ้ะ หน้าบานเกินไปนู่นๆแอบถ่ายลูกสะใภ้อีกแล้วแอบถ่ายอีกแล้วดู แอบถ่ายเราอีกอะแอบถ่ายลูกสะใภ้อย่างเงี้ยแล้วเพื่อนๆแต่เรารูปนี้ออกมานี่หูแบบสุดยอดอะฮะ จากทุเรศอยู่แล้วอะขี้เหร่อยู่แล้วอะฮะยิ่งไปใหญ่เลยจ้ะมาเด้อ Hot นั่นเนี่ย Mom Busy นะ Mom.
Did you? Yeah.
Very very busy.
Mm.
แอบดูด้วย
They're gone.
เดี๋ยวแอบดูนะ Smell nice, Mom.
Mm.
We should picnic in here.
Yeah.
Yeah. โอเคมาแล้วจ้ะอาหาร
All mine.
On your you do think you can eat on that, Mom?
No.
You cannot.
Very nice smell though.
Yeah, I can, but you can't.
Maybe we could have just had one pea, but never mind.
No, it's
I keep the boxes.
why?
I can put something in the freezer.
Okay. Smell nice นะเนี่ย Smell like fish cake, Mom. Take away อาหารตามสั่งจ้า คนที่ก็เดินอาบน้ำกันใหญ่เลยนะ We go home, Mom. เข้ามาทางเข้าจ้ะ ทางเข้าไปในร้านอาหารเพื่อนๆดูหญ้า แอบดูหญ้าจ้ะ มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะเพื่อนๆนะ ย่านั่งอยู่นู่น มันเป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวจะพักผ่อนแคมปิ้งคาราวานอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ จะกลับบ้านกันแล้วเพื่อนๆโอเค we go Mom.
Walk up as soon as it flattened off enough to prod it. Don't just amble down.
All right.
มาจ้ะกิน fish and chips จ้ะ มี mushy peas mushy pea จ้ะ ก็เป็นถั่วบดนั่นแหละจ้ะเพื่อนๆญาติไม่รู้จะออกมาหรือเปล่ายืนคุยอยู่จ้ะ แล้วก็น้องไม้ก็กินเบอร์เกอร์จ้ะ อร่อยจ้ะ มันเย็นดีข้างนอกจ้ะข้างในมันร้อน คล้ายๆมันฝรั่งบดจ้ะ เนี่ย fish and chips จ้ะ จอยเอามายองเนสใส่มาในนี้เลยจ้ะมายองเนสกับมะเขือซอสมะเขือเทศ มายองเนสกับซอสมะเขือเทศใส่ลงมาเลยจ้ะ ไม่อยากเอามาเอาไม่อยากใส่อะไรนะ ไอ จานจ้ะเพราะว่า ขี้เกียจล้างใส่กล่องนี้แหละ ที่ไปเนี่ยมันเป็นแบบไอ้แคมป์คาราวานนะเพื่อนๆนะแคมปิ้งและคาราวานจ้ะ มันจะมีคาราวานแบบ เป็นบ้านพักคาราวานนะเพื่อนๆ คืนละกี่บาทจอยไม่รู้เด้อไอ้คาราวานนะจ๊ะ บ้านพักคาราวานอะ แต่ถ้าใครไม่มาเช่าบ้านคาราวาน ที่พักนะ ก็เอาเต็นท์มากางจ้ะเช่าพื้นที่กางเต็นท์นะ เย็น ดอกไม้ย่า งามแล้วเพื่อนๆ มาละ ตามมาละ แกชอบตามลูกสะใภ้มาละ Come on, Mom. Where you sit? You sit somewhere in there? ไหนด้วยเนี่ย
Yeah. Oh, no shoes.
Why you not wear the shoe?
I forget.
Forget. You this forget. If you forget, you have to come that side. You not come this side.
I know. I didn't come this side, yeah.
ค่ะ
Andy gone in the bath.
โอเค มาบอกว่าลูกชาย ไปอาบน้ำ บอกลูกรายงานลูกสะใภ้ Very nice, Mom.
Yeah, good.
My burger look very nice. ก็ like onion ring
I know, yeah, she got onion ring.
and salad.
Yeah. Last time they had two burgers like that.
แต่ว่ากินไดโอเด้อ two burger อีก
Yeah, you can get small one like that or big one. Last time they got big ones.
Okay.
Mm.
แต่ว่า she ask for small one, the small one, but not look small, it look big for me, yeah.
Mm. It looked big, yeah. Mm. You see tree there, Joy? Top.
Which one?
Next one. Can you see tree right at the top?
The bird. Oh yeah, two bird.
I think it's a
Woodpecker.
yeah,
Look like that ด้วยเนี่ย
yeah,
ก็ลอง yeah, look like that, Mom.
yeah, woodpecker, yeah.
ชี้ให้ลูกให้ดูนกบนต้นไม้จ้ะ Mom,
Hmm?
where they will come back when summer or they dead?
I think they'll come back. I'll put them in the garden somewhere.
I want like that. How? Where you buy?
I think just in Lidl or somewhere.
I like the color.
Yeah, maybe you can take some seeds, Joy, and just,
You save some seed for me, yeah?
yeah,
Oh yeah, got a lot of seed, Mom.
yeah.
Yeah, because I saved some seed the flower in my allotment.
Yeah, it's still not come, that other one, Joy. There.
But I save some next year you can have it.
Mm.
โอเค ยังไงจอยขอฝากคลิปนี้ไปด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ